สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ดวงชะตาเดือนพฤศจิกายน 2567 ลัคนาราศีมังกรครับ โชคเทวฤทธิ์มาเยือน ดวงเฮงปังรวย <laughs> นี่เอาละจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง หรือว่าท่านถูกอกถูกใจคำทำนาย อันนี้ก็ร้องขอกัน ง่ายๆเลยนะ <laughs> นะสามารถเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ เบอร์พร้อมเพย์หรือ QR Code ที่เห็นนี้ได้เลยนะจ๊ะ คลิปนี้นะครับยังไม่มีผู้สนับสนุนนะ ใครสนใจจะเป็นสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์เมื่อกี้เลยนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรครับเดือนพฤศจิกายน 2567 ดวงดี ดาวสวย ดาวมากองอยู่ในภพลาภะแบบสวยงามนี่นะดาวมากองแบบนี้ดูดีมากเลยนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดจริงๆเดือนนี้มีดาวย้ายแค่2ดวง2ครั้งเท่านั้นก็คือดาวพระศุกร์กับดาวอาทิตย์ ที่เหลือก็อยู่นิ่งไม่นับดาวจันทร์นะที่ย้าย2วันย้ายทีนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวเอาดาวย้ายก่อน ก็คือดาวพระศุกร์ครับดวงแรกที่ย้ายก็คือ9พฤศจิกายน2567ย้ายจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศี ธนู ภพวินาศ คือในช่วงเดือนตุลาเนี่ย นะ ตุลาจนถึงก่อนวันที่9พฤศจิกาเนี่ยดาวศุกร์กับดาวพุธอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยดูดีมากๆแล้ว นะครับ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ กัมมะแปลว่าการงานกิจกรรมที่ทำนะครับดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะก็คือการลงทุนรวมทั้งบุตรหลาน ดาวศุกร์ย้ายเข้าภพวินาศฟังดูไม่ดี ใช่ไหม ฟังดูไม่ค่อยสวยไม่ค่อยดีดาวศุกร์มาอยู่ภพวินาศแต่ ดาวศุกร์เนี่ยเขาอยู่บ้านดาวพฤหัส และดาวพฤหัสก็ไปอยู่บ้านดาวศุกร์เท่ากับ2ดวงนี้เป็นเกษตรแลกเรือนครับ เกษตรแลกเรือน ก็ทำให้ดาวศุกร์และพฤหัสเป็นกลับเป็นเกษตรทั้งคู่พอแลกกัน อันนี้สวยเลย นะครับวินาศเป็นเกษตรก็แปลว่าไม่เสียหายนะปุตตะเป็นเกษตรก็แปลว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆดูดี นะดูดี ลัคนาราศีมังกรดาวศุกร์เข้ามาอยู่ตรงนี้มหาจักร งาน ดาวศุกร์คือดาวการงานดาวศุกร์คือดาวการลงทุนมาเป็นมหาจักรแปลว่างานใหญ่ งานใหญ่งานที่ ผลประโยชน์ดีแต่รับผิดชอบสูงเพราะเป็นมหาจักร มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ ทีเนี้ยมันเข้าวินาศเนี่ยความหมายแรกมันก็ไม่ค่อยดีแปลว่างานเนี่ย แปลแบบดีๆก่อนนะ ซึ่งผมมองว่าดี เพราะว่ามันแลกเรือนเกษตรแล้วไง มันเลยกลายเป็นดีฉะนั้น คำว่าวินาศเนี่ย ถ้าแปลแบบไม่ดีก็แปลว่าเสียหาย แปลว่าเจ๊ง แต่ถ้าแปลแบบดีๆตามความหมายตำแหน่งดาวศุกร์ที่แลกเรือนกับพฤหัสแบบนี้มันหมายความว่า มาแบบฉับพลันทันใดคาดไม่ถึงมาแบบงงๆมาแบบเฮ้ย ไม่ทันตั้งตัว แล้วลักษณะงานกรรมวินาศแปลว่างานเบื้องหลัง ไม่ใช่งานที่เราเป็นเจ้าของไม่ใช่งานที่เราออกหน้าอาจจะเป็นคนที่เข้ามาใช้ไหว้วาน มีคนเข้ามาใช้ไหว้วานให้เราเป็นตัวแทนหรือให้เราไปอยู่เป็นเบื้องหลัง คอยช่วยสนับสนุนงานอะไรบางอย่างซึ่งเป็นงานใหญ่ อันนี้ตรงแน่นอนนะก่อนที่จะมาทำคลิปเนี่ยอาจารย์ก็ลัคนาราศีมังกรก็มี คนติดต่อมาให้ทำโปรเจกต์หนึ่งโอ้ นี่ยังไม่ทันวันที่9เลย นะมาแล้วเนี่ยก่อนทำคลิปเนี่ยผมทำคลิปวันที่22ตุลา <laughs> เพิ่งทำคลิปไป22ตุลานะครับ เนี่ยมาแล้วติดต่อมาแล้วนะแต่เดี๋ยวเพิ่งเริ่มติดต่ออาจจะ ยังไม่ confirm ยังไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธเดี๋ยวต้องคุยรายละเอียดกันแต่ว่า9พฤศจิกาเนี่ยมีโอกาส เป็นงานที่แหม ก็ ดูดีนะ ก็ดูดีฮะมังกรเป็นอย่างนี้ไหม มันต้องเริ่มแล้วอะ เวลาดูมังกรเนี่ยมันดูง่ายเพราะมันเหมือนดูตัวเองอะ เวลาซวยก็ทายง่ายเพราะเราจะซวยก่อน <laughs> พอเราซวยก่อนเราเอามาบอกได้เลยจำเดือนสิงหาได้ไหมล่ะนะโอ้โดนมาเต็มที่เลย โดนมาเต็มที่เลย ยิ่งเราเป็นนักพยากรณ์เนี่ยมันเหมือนกับพอเราเห็นล่วงหน้า มันก็จะมาเร็วกว่าคนอื่นเข้าใจไหมอ่ะทีเนี้ยชาวลัคนาราศีมังกรก็ไม่ต้องกลัว ตรงเนี้ยผมมองว่าดีครับ ผมมองว่าดี เพราะมันแลกเรือนกับพฤหัส กลายเป็นเกษตรทั้งคู่พอวินาศเป็นเกษตรไอ้ความเสียหายเนี่ย มันก็ไม่เสียหายละ นะครับปุตตะเป็นเกษตรก็แปลว่าการเริ่มต้นใหม่อะไรไปใหม่โปรเจกต์ใหม่การลงทุนใหม่ก็เป็นไปได้ด้วยดี สวยนะ ใช้ได้เลย ดูดีครับ แล้วเนี่ยเห็นไหม9พฤศจิกาเนี่ยรูปดวง อาทิตย์พุธศุกร์แยกตัวกันอีกแล้วเห็นไหม อาทิตย์พุธศุกร์เนี่ยแยกตัวกันเรียงกัน3ราศีอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้น ดาวศุกร์เพ็ญไงครับ กว่าอาทิตย์จะย้ายตามมาเนี่ย16พฤศจิกานะ9ถึง16นี่กี่วันนะ7วัน เนี่ยช่วง7วันเนี่ยโอ้โห เขาเรียกว่าดาวเรียงตัวคืออาทิตย์พุธศุกร์เรียงตัวกัน3ราศี4 6เอียว ก็คืออันเนี้ยยังไม่เข้าเกณฑ์เรื่องเขาเรียกว่ายังไม่ได้มาตรฐานตามหลักโหราศาสตร์หรอก แต่ สถิติมันโอเคอะ สถิติแบบนี้มันโอเคและเนี่ย ก็คือรูปดวง ของผมในดวงกำเนิดคล้ายๆกันเลยเพราะผมก็เกิดเดือนพฤศจิกาดาวก็จะมาเรียงตัวกันแบบนี้นั้นในดวงกำเนิดผมก็จะมีอาทิตย์อยู่ตรงนี้พุธอยู่ตรงนี้ศุกร์อยู่ตรงนี้รู้แค่3ดวงพอ <laughs> ตามตำแหน่งนี้เลยเนี่ยตามตำแหน่งนี้เลยเนี่ยอาทิตย์อยู่ตุล พุธอยู่ลาภะพิจิกศุกร์อยู่ ธนูอย่างนี้เลยเนี่ยในดวงเกิดผมเป็นดวงอย่างนี้เลยรู้แค่3ตัวพอ ลัคนามังกร ตอนเนี้ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยมานั่งพูดให้ท่านได้ฟังเนี่ยมันดีไม่ดีก็ไม่รู้นะ แต่อาทิตย์พุธศุกร์ก็แปลว่าเก่งเป็นคนเก่ง นี่ไม่ได้ชมตัวเองนะอันนี้ว่าตามสถิติตามตำรา นะถ้าเป็นเกี่ยวกับ ถ้าไปทางสายวิศวะสายช่างเนี่ยก็คงไปได้ดีแล้วล่ะ <laughs> ทีนี้เรามันศิลปินเกินไปมันก็เลยไม่ได้ไปสายนั้น ก็ดาวศุกร์เราอยู่ในเรือนพฤหัสอ่ะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้แหละอ่ะ แถมให้อีกดวงอ่ะดาวพฤหัสในดวงผมก็อยู่ที่พฤษภนี่แหละเดิมเนี่ยดวงคล้ายๆดวงเดิมมีตำแหน่ง ที่ไม่ใช่ ก็คือมีพระจันทร์พระอังคารพระเสาร์แค่นั้นเอง พระราหูมฤตยูเนี่ยที่เหลือเนี่ยดวงผม เนี่ยพฤหัสกับศุกร์แลกเรือนกันอย่างเงี้ย ดีครับถึงได้บอกว่าดีไงฉะนั้นอาทิตย์พุธศุกร์เรียงตัวกันเนี่ย เอาง่ายเลยดีเก่ง โอกาสในชีวิตจะเริ่มมา ชัดเจนและดูดีขึ้น โอเคนะ งั้นชาวลัคนาราศี มังกรไม่ต้องกลัวเพราะดาวศุกร์ห่างจากอาทิตย์3ราศีเนี่ยดาวศุกร์เพนดาวพุธก็เพน พอมันมีระยะ มันเป็นดาวที่อยู่ใกล้กันพุธศุกร์เนี่ย ใช่ไหม พุธศุกร์เนี่ย คือดาวพุธเนี่ยถ้าเทียบกับดาวอาทิตย์เนี่ยนะ เรียกว่า เล็กเท่ารูขุมขนน่ะของถ้าอาทิตย์เป็นคนน่ะ พุธนี่แค่รูขุมขนเองฉะนั้นถ้ามันอยู่ใกล้อาทิตย์เกินไปเราเห็นไหมไม่เห็นมันต้องมีระยะห่างออกมาหน่อยเนี่ยห่างกันสักหนึ่งราศีอย่างเงี้ยซึ่งดาวพุธไม่มีสิทธิ์อยู่ห่างจากอาทิตย์เกิน2ราศีนะ คืออาทิตย์อยู่ตรงเนี้ยดาวพุธไม่มีทางที่จะไปอยู่ธนูได้มันต้องให้ดาวอาทิตย์ขยับเข้ามาก่อนดาวพุธถึงขยับไปหนีไปได้ งั้นอาทิตย์พุธศุกร์เรียงตัวกันเนี่ย มันเหมือนดาวที่มันเรียงระยะกันสวยและดาวพวกนี้มันเป็นดาวที่อยู่ใกล้โลก อาทิตย์เป็นศูนย์กลางจักรวาลถัดมาก็คือดาวพุธถัดมาก็ดาวศุกร์แล้วถัดมาก็คือโลกมนุษย์ฉะนั้นเมื่อดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์เรียงตัวกันอย่างเงี้ยมันเรียงกันเข้าหาโลกมนุษย์ และใครที่อยู่ในโลกมนุษย์ก็เรานี่แหละ งั้นดาวที่มันส่งผลเนี่ยมันจะส่งผลดี อย่างชัดเจนและรวดเร็ว เข้าใจไหมอันนี้ก็คือตามหลักความเชื่อนะว่าดาวมีอิทธิพลในดวงชะตาเข้าใจไหม สำหรับคนที่ ก็คนมาดูคงเชื่อแหละไม่มากก็น้อยถูกไหม แต่ถ้าคนไม่เชื่อก็คงไม่ต้องฟังกันอยู่แล้วอะใช่ไหมอันเนี้ยก็คือตามความเชื่อว่าถ้าดวงดาวโคจรเนี่ยแล้วมีผลต่อโชคชะตาของมนุษย์เนี่ยอันเนี้ยมันชัด อาทิตย์พุธศุกร์เรียงตัวกันเนี่ยเพราะมันอยู่ใกล้โลกมันส่งผลมาถึงเลย เนาะ งั้นดาวศุกร์เพนดาวพุธก็เพน ใช้ได้ และที่อีกอย่างหนึ่ง ดาวพฤหัสก็เพนดาวพระจันทร์ก็เพนครับ เนี่ยนะ เนี่ยอาทิตย์ย้าย16พฤศจิกาเดี๋ยวผมจะดูให้ว่า ดาวพุธยังเพนอยู่ไหม มันไม่ดับหรอกเพราะอาทิตย์ย้ายวันที่16ดาวพุธเนี่ยกำลังจะขยับ ย้ายวันที่16 16พฤศจิกา ดาวอาทิตย์ ดาวพุธอยู่ โอ้โห ดาวพุธ อยู่16องศาครับ ห่างกันเป็นโยชน์ ดาวพุธอยู่กลางราศีดาวอาทิตย์มาต้นราศี อันนี้ก็ยังดูดีอยู่ นะครับแต่16องศายังไม่ถึงขั้นเพนหรอกนะ แต่ก็ยังโอเคแต่ทำให้ดาวพระจันทร์กับพฤหัสเพนเพราะดาวอาทิตย์ไปเล็งดาวพระจันทร์และเล็งดาวพฤหัส เห็นไหม ลัคนามังกรมีดาวพฤหัสเป็นอัมพุอุดมเกณฑ์ แล้วเพนด้วย16พฤศจิกายน15พฤศจิกาเนี่ยวันลอยกระทงขึ้น15ค่ำเดือน12 แต่16พฤศจิกาเนี่ย ดาวอาทิตย์เนี่ย มันย้ายคืนวันที่15ตอนตี 3ใช่ไหม ส่วนพระจันทร์ เนี่ย ย้ายมาตอน 3 ทุ่มของวันที่16งั้นจุดเพนจริงๆอ่ะ จุดเพนจริงๆอ่ะ มันจะอยู่ที่ คืนวันที่15ขึ้น15ค่ำเดือน12เพราะพระจันทร์ยังอยู่นี่พระอาทิตย์ยังอยู่นี่ นะครับ งั้นโอเคแหละ นะดาวอาทิตย์เล็งจันทร์เนี่ยทั้งเล็งตรงนี้นะเล็งกันที่ราศีเมษราศีตุลแล้วก็เล็งกันที่พฤษภด้วย นะก็ถือว่าสวยเลย นะตำแหน่งนี้อย่างที่บอกผมได้เกริ่นไปแล้วชาวลัคนาราศีมังกรนะได้ตำแหน่งโชคเทวฤทธิ์นะโชคเทวฤทธิ์จรนะ พฤหัสต้ององค์พระพุทธาพุธเล็งจันทราโชคอุดมเนี่ยสองต่อ โชคอุดมเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ของโชคเทวฤทธิ์ ใช่ไหม อาทิตย์เล็งพฤหัสละหนึ่ง นะสุริยาต้องครูเป็นคู่คง สุริยาต้องครูเป็นคู่คง นะ จะได้โชคใหญ่ปีนั้นดังประสงค์ พฤหัสต้ององค์พระพุทธาพุธเล็งจันทราโชคอุดมเห็นไหมสองซ้อนเลยโชคอุดม โชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์และโชคอุดมด้วย ตำแหน่งนี้สวยบอกเลยชาวลัคนาราศีมังกรแล้วมันเกิดในเรือนอะไร เรือนลาภะแปลว่าโชคลาภความสำเร็จ อาทิตย์เนี่ยมันจะพบมรณะ มรณะลาภะ ก็ได้มรดก หรือเกี่ยวกับเงินประกัน หรือเกี่ยวกับการชดเชยอะไรที่เคยเสียหายได้รับการชดเชยชดใช้ ไม่ต้องห่วงอาจารย์นะไม่เคยโดนนะ นะ บอสทั้งหลายไม่เคยได้นะมีติดต่อมานะ เพราะเราก็เข้าใจไหมมีช่องทางอยู่อ่ะ แต่ก็มีติดต่อมาแต่เราก็ไม่ไหวแหม สอนอะไรนะ98 บาทออนไลน์ ฉันทำมาตั้งนานแล้วก่อนบริษัทจะตั้งอีกนะทำออนไลน์เนี่ย YouTube เนี่ย นะฉะนั้นก็เลยไม่ได้อะไร นะฉะนั้นโอเคเนี่ยเรื่องการชดเชยเรื่องการเงินประกันหรือเงินจากมรดกหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะ มันดีครับ นะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะเนี่ยพบลาภะ โอ้โหแล้วเนี่ยสวยมากเลยอ่ะอาทิตย์เล็งพฤหัสพฤหัสเพนพฤหัส กระทบมาทางพุธพุธกระทบจันทร์อีกโอ้โหสวยจริงๆครับ สวยจริงๆครับ นะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ทีนี้กลับไปที่ดวงหลักแล้วนะ ดาวมันย้ายแค่2ดวงทีนี้เรามาดูรายละเอียด1เดือนพฤศจิกายนเนี่ยดาวพระเสาร์ดาวประจำตัวของท่านซึ่งไปอยู่ในเรือนการเงิน มันพักองศา ซึ่งแปลว่าโคจรช้ากว่าโลกอัตราการโคจร มันไม่สมดุลกับโลกมันช้ากว่า ซึ่งในโหราในบรรดาในโบราณน่ะเขาจะบอกว่าพักองศาแปลว่าดาวถอยหลัง จริงๆมันโคจรช้ากว่ากันแต่เราไม่อธิบายในเรื่องวิทยาศาสตร์อ่ะเราว่าคำว่าถอยหลังเนี่ยมันหมายถึง มันเข้าใจอ่ะมันเห็นภาพอ่ะเข้าใจไหม ดาวถอยหลังก็เหมือนกันน่ะ โหราศาสตร์เนี่ยใช้โลกเป็นศูนย์กลาง พระอาทิตย์เดินรอบ แต่ในความเป็นจริงพระอาทิตย์เป็นศูนย์กลางจักรวาลถูกไหมโลกโคจรรอบอันนี้มันเหมือนกันเขาเรียกว่า geocentric กับ heliocentric นะมันตรงข้ามมันแค่คิดกลับด้านกันแค่นั้นเองนะครับฉะนั้นเหมือนกันงั้นคำว่าถอยหลังก็แปลว่าอะไรดาวประจำตัวถอยหลัง ก็เหนื่อยก็เซ็งก็เบื่อไง ตั้งแต่มิถุนาเนี่ยที่ผ่านมาน่ะมิถุนากี่เดือนมาแล้วคุณสังเกตไหมล่ะ มัน คือในภาพ ละเอียดยิบย่อยเนี่ยเดือนไหนดีมันก็ดีเดือนไหนไม่ดีมันก็ไม่ดีใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงอ่ะคุณลองนึกภาพตั้งแต่เดือนมิถุนาที่ผ่านมา ทำอะไรแล้วมันแบบ มันได้ไม่เต็มร้อยทำอะไรมันก็ติดขัดแต่ด้วยความที่เราก็สู้กันมามันก็ขลุกขลักผ่านไปได้ใช่ไหมใช่ไม่ใช่ แต่ทีเนี้ย ดาวเสาร์ครับ ดาวประจำตัวของท่าน อยู่ในเรือนการเงิน หาเงินแบบถอยหลังอ่ะมันดีไหมฟังคำเนี้ย <laughs> หาเงินแบบถอยหลังเรื่อยๆอ่ะ นะ ได้หลักแสน ถอยไปหลักหมื่น ใครสู้มาอีกหลักหมื่น 3-4 เดือน ได้หลักแสนเหมือนเดิมถอยก็มาหลักหมื่นอีกเป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย ใครเคยได้10 ล้าน100 ล้านถอยมาหลักล้านต้นๆต้องพยายามถีบตัวเองไปอีกให้มันได้แล้วก็ถอยกลับมาอีก นับแต่นี้ไปเดือนพฤศจิกายนดาวเสาร์ เริ่มแล้วครับ เริ่มขยับเขยื้อนเคลื่อนกายไปข้างหน้าแล้วจ้า สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรก็แปลว่าเดินหน้าหาเงิน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเป็นต้นไปเนี่ยแล้วดูดิดาวโชคลาภดาวอะไรทั้งหลายเนี่ยมันส่งผลแล้ว มันส่งผลสอดคล้องกันแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลดาวโชคลาภของท่านก็คือดาวอังคารเจ้าเรือนลาภะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุซึ่งแปลว่าหลักทรัพย์ด้วย เล็งลัคนามีตำแหน่งในทางโหราศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นนิด แปลว่าด้อยค่า น้อยต่ำต้อย แต่จริงๆแล้วดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวธาตุลมอยู่ในราศีแม่ธาตุน้ำเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นจังหวะของตำแหน่งมหัตถกรรมโกลาฤกษ์ก็คือวุ่นวายไว้อะแล้วก็รวย ทำไว้งงๆทำอะไรก็ตามให้มันงงๆแบบไม่ต้องคาดหวังไม่ต้องตั้งเป้าไม่ต้องวางแผนแบบละเอียดยิบย่อย คือตั้งเป้าทำตั้งใจนะต้องตั้งใจขยันแน่นอนเพราะดาวอังคารคือดาวแห่งความขยันมังกรถ้าไม่ขยันไม่รวยนะครับเพราะดาวอังคารคือดาวโชคลาภอยากมีโชคลาภต้องขยัน ดาวอังคารอยากมีหลักทรัพย์ต้องขยันดาวอังคาร แต่ตำแหน่งมหัตถกรรมโกลาฤกษ์เนี่ย มันเหมือนกับจะมีโชคมาแบบฟุกๆมาแบบงงๆแต่มันจะมาจากการที่เราต้องทำไว้ก่อนสร้างไว้ก่อนแล้วบางทีมันจะมาแบบไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราทำ ก็ว่ากันไปตรงนี้มันเป็นสถิติที่ผมจับมาได้ แต่มันอาจจะไม่ตรงแบบ จนเป็นสถิติที่เอามาอ้างอิงได้นะครับแต่ขอบอกว่า ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนี้ คุณทำอะไรอย่างหนึ่งอ่ะมันไม่ได้รวยจากสิ่งนั้นแต่มันจะไปรวยจากสิ่งอื่นมันจะดีจากสิ่งอื่นเข้ามา แต่มันต้องทำอะไรเป็นหลักเป็นแกนไว้ แล้วเดี๋ยวมันจะวิ่งเข้ามาเอง แล้วมาแบบเซอร์ไพรส์มาแบบไม่ทันตั้งตัวตั้งใจมาแบบงงๆ ขายอีกอย่างแต่ได้เงินจากอีกอย่างอะไรลักษณะแบบนี้ ทำงานอีกอย่างแต่ได้เงินมาอีกอย่างแต่ต้องทำไว้เป็นหลักเป็นแกนไว้ก่อนแต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยแล้วบอกเดี๋ยวจะรวยแบบงงๆอันนี้ไม่ใช่ตำแหน่งมหัตถกรรมโกลาฤกษ์ มันต้องทำอะไรสักอย่าง ใช่ไหม อย่างผมเนี่ย ก็ทำ YouTube ทำอะไรเนี่ยบางทีเงินน่ะจาก YouTube มันก็ได้เป็นปกติใช่ไหม แต่เดี๋ยวมันจะมีเงินมาจากทางอื่น ด้วย มันก็นี่แหละเดี๋ยวก็รอดูกันไปว่ามันจะจริงไหม นะ เพราะสถิติหลายคนอ่ะมันโอเคมากนะครับตำแหน่งมหัตถกรรมโกลาฤกษ์แบบนี้นะครับแต่ลัคนาราศีมังกรยังไงผมก็ต้องเตือนนะ คือมันเฉพาะบุคคลบางคนเท่านั้นที่อาจจะได้รับผลเสียจากการที่ดาวอังคารมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเลือดตกยางออกบาดเจ็บ นะ ใครต้องการจะแก้เคล็ดก็1ทำบุญลงศพ2ไปทำฟัน ใช่ไหม ไปทำฟัน ก็ให้เลือดมันออกให้มันเจ็บอะ แก้เคล็ดไปหรือไปบริจาคเลือดก็ได้สำหรับใครที่มีสุขภาพที่ดี นะครับใครที่สุขภาพไม่ดีไม่สามารถบริจาคเลือดได้หรือว่าไปหาหมอก็ไม่กล้าออดแอดแอดอยู่แล้วไปหาหมอเดี๋ยวหนักอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไปทำบุญเกี่ยวกับทำบุญให้คนป่วยทำบุญโรงพยาบาลบริจาคโลงศพแบบนี้ได้นะครับเผื่อไว้ ไอ้ดีมันดีอยู่แล้วแต่เผื่อไว้สำหรับบางคนซึ่งผมไม่สามารถ จะบอกกับทุกคนได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลพูดง่ายๆก็คือ ใครที่รู้จักโหราศาสตร์ประมาณนึงก็จะเข้าใจว่าถ้าเกิดดาวอังคารเนี่ย เป็น กาลกินีจรทางทักษา ดวงเกิด ก็จะต้องคาดอัมพุภูมิโมนะครับจะต้องคาดอัมพุภูมิโม ซึ่งคาดอัมพุภูมิโมก็แสดงออกในเหตุการณ์แบบ เจ็บป่วยอุบัติเหตุเลือดตกยางออกนะครับก็แก้ไว้สำหรับ คือไม่ต้องสนใจหรอก มังกรทั้งหมดอะไปทำบุญ นะช่วงนี้ช่วงหน้ากฐินด้วยเนาะ กฐินโรงพยาบาลก็มีนะเลือกแบบนั้นก็ได้ บางคนก็ทอดกฐินที่ทำเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะหรือเกี่ยวกับมูลนิธิหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะบริจาคโลงศพหรืออะไรก็ตามนะครับ ก็อนุโมทนาด้วยนะก็เชิญชวนชาวลัคนาราศีมังกรนะในช่วงนี้ก็ ทำบุญแก้เคล็ดกันนิดนึงนะ ทำไว้ก่อน ยังไงมันก็ดี อย่าไปคิดว่าเอ้ย รอดวงตกดวงไม่ดีแล้วมาทำบุญทำไปก่อน ทำไปเลย นะครับเดี๋ยวมันส่งผลดีต่อดวงชะตาเอง เอาละครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเดือนนี้เดือนแห่งความสำเร็จเดือนแห่งโชคลาภแล้วมาแบบเซอร์ไพรส์ ขอให้สบายใจกันได้นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืม ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ นะแล้วก็ขอให้โชคลาภไหลมาเทมานะครับสนับสนุนลัคนาราศีมังกรกันนี่นะนั่งพูดอยู่เนี่ยคนหนึ่งนะก็ QR code กับเบอร์พร้อมเพย์นะจ๊ะ <laughs> นะ นะมันจะได้จริงไงนะโชคลาภถ้าโชคลาภมันมาจริงๆเนี่ยนะมังกรมันก็ได้กันหมดแหละนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับคลิปนี้ ประมาณนี้นะดวงชะตาเดือนพฤศจิกายน 2567 ลัคนาราศีมังกรโชคเทวฤทธิ์มาเยือนครับดวงเฮงปังรวยคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ